สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สุพี่น้องจ้ะ ตอนนี้นะคะ ตีก็มา นี่ค่ะ เก็บผักกูดมาแล้วนะคะ จะมานั่งลิเอาใบออกจ้ะ ใบตรงก้านเพิ่นนี่ค่ะ แต่งให้เพิ่นงามๆ เนาะ ยามเฮาเอาไปลวกแช่แข็งจั่งซี้ มันจะได้ดูแบบดีนะคะ ยามเฮ็ดกับข้าวจั่งซี้เนาะ มันสิดูแบบบ่รกนะคะ <laughs> นั่นน่ะเนาะ ตีเก็บมาแล้ว ตีก็ไปแบ่งให้พี่เพิ่นนำนะคะ ปั่นจักรยานไปเนาะ แล้วก็ที่เหลือก็เอามานะคะ มาเฮ็ดไว้ เฮ็ดไว้ให้กินเนาะ เฮ็ดแบบนี้ไว้ก็แช่ตู้เย็นไว้ก็กินได้โดนนะคะ เป็นอาทิตย์เนาะ แต่ว่าตีก็สิไปเก็บมาอีกค่ะ เก็บมาถนอมเนาะจ้ะ ปีนี้ก็คงจะแช่แข็งอย่างเดียวจ้ะ ก็คงจะบ่ตากเนาะ เพราะว่าของตากปีที่แล้วยังเหลืออยู่จ้ะ ยังบ่ทันได้หมดเนาะ นะจ๊ะ เพื่อนบ้านตีเฮ็ดหยังเนาะจ้ะ ตีมานั่งเฮ็ดชิวๆ แบบนี้จ้ะ บางคนเจ้าก็บ่ได้มานั่งแบบนี้ เขาเจ้าเก็บมา เขาเจ้าก็ทำความสะอาดต้มเลยเนาะ แต่ว่าตีก็เฮ็ดให้มันดูแบบเป็นตากินแน่เนาะค่ะ แล้วก็จะมาตอบคำถามพี่น้องเนาะค่ะ ที่พี่น้องสงสัยเนาะค่ะว่า ติดตามตีมาหลายปี เก็บผักกูดหลายปีแล้ว เป็นหยังตีคือยังเก็บอยู่คือเก่า เป็นหยังคือเพิ่นสงสัยนะจ๊ะ เป็นหยังตีคือเก็บกอหนึ่งสามสี่ยอด สี่ห้ายอดจั่งซี้ค่ะ คือบ่เก็บเอาทั้งกอ แล้วก็คือบ่เก็บเอา คือบ่หักเอาหมดเลยจั่งซี้นะคะ แล้วก็คือบ่เก็บเอาก้านยาวๆ แหน่ เป็นหยังคือต้องเก็บเอาก้านสั้นๆ ด้วยความชื่นชอบนะจ๊ะ เป็นคนที่มักผักกูดก้านบ่ยาวเนาะ มักก้านประมาณนี้จ้ะ ประมาณนี้เนาะ ถ้ามันเป็นไปได้ ถ้ามันเก็บเลือกได้ก็สิเก็บประมาณนี้ ถ้ามันเลือกบ่ได้อีหลีก็สิ ส่ำนี้ก็เก็บได้อยู่จ้ะเนาะ ถ้าเกิดว่าเราเลือกได้ เราก็เอาก้านสั้นมา เพราะว่าตีเป็นคนที่ชอบก้านสั้นเนาะค่ะ นะจ๊ะ นี่ล่ะเหตุผลตีเป็นหยังคือบ่เก็บก้านยาวเนาะจ้ะ แล้วก็เป็นหยังคือเก็บกอหนึ่งมีตั้งหลายยอด เป็นหยังคือต้องเก็บเอาแค่สามสี่ยอด ห้ายอดนะคะ ก็คือตีจะบอกให้ฟังนะคะ คือในประวัติของผักกูดชนิดนี้นะคะ คือนอร์เวย์นะคะ มีผักกูดชนิดนี้ที่กินได้ชนิดเดียวนะคะ คือชื่อมันว่าสตรุสวิงาเนาะจ้ะ คือแบบว่าเป็นปีก ถ้าแปลเป็นไทยก็ปีกนกกระจอกนะคะ เป็นปีกนกกระจอก เป็นเปรียบเทียบว่านกกระจอกคือมันตัวใหญ่ ปีกมันใหญ่จั่งซี้ค่ะ ลักษณะประมาณนี้เนาะ นั่นแหละค่ะ แล้วก็ผักกูดเนี่ยมันมีอายุหลายพันปีมาแล้วเนาะจ้ะ คนสมัยก่อนก็นิยมเอาไปเฮ็ดกับข้าวนะคะ แล้วก็นิยมเอาไปเป็นอาหารให้สัตว์เนาะจ้ะเนาะ นะคะ แล้วก็เพิ่นก็บอกว่ารสชาติของผักกูดเนี่ยค่ะ คือจั่งเฮากินหน่อไม้ฝรั่งเลยจั่งซี้นะคะ พวกเจ้านิยมเอามาเฮ็ดเป็นผัด เป็นซุปนะคะ เฮ็ดในอาหารเนาะ เพราะว่าผักกูดเนี่ยค่ะ มันจะเป็นยางคล้ายๆ ผักปัง คล้ายๆ หน่อไม้ฝรั่ง คล้ายๆ ผัก เขาเรียกว่าผักโขมบ่จ๊ะ เออ มันจะมีความแบบเลื่อนๆ แบบประมาณนั้นเนาะ เนี่ยจ้ะ แล้วก็ เพิ่นแนะนำให้เก็บนะคะ กอหนึ่งมันถ้าเป็นกอใหญ่ก็สิประมาณหลายหลายถ้ากอมันใหญ่ๆเนาะที่มันหลายๆอายุหลายๆปีนะคะ มันก็สิกอใหญ่เนาะเพิ่นก็แนะนำให้เก็บถ้ากอใหญ่ก็เก็บ6ถึง7ก้านได้นะคะ ต่อกอเนาะเพื่อเป็นการอนุรักษ์เพิ่นไปนำจั่งซี้นะคะ ถ้าเป็นกอน้อยก็เก็บ2-3ยอดก็แค่นั้นเนาะจ้ะเพราะว่าผักกูดมันหลายค่ะเราก็บ่จำเป็นต้องไปเก็บเอาทั้งกอเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเป็นการถนอมอนุรักษ์มันไปในตัวนำค่ะ เพราะว่าผักกูดเพิ่นสร้างสปอร์ด้วยก้านใบของเพิ่นเนาะจ้ะเนาะนั่นล่ะเหตุผลเป็นหยังติ๊กคือบ่เก็บเอาหมดเพราะว่าสปอร์ของเพิ่นน่ะค่ะมันอยู่ใต้ก้านใบของเพิ่นเนาะจ้ะอันนี้ติ๊กก็บ่ได้ว่าผู้ใดเด้อค่ะผู้ใดจะเก็บแบบใดก็ได้เนาะบ่ได้ผิดนะคะไหบ่ได้ผิด เก็บแบบใดก็ได้ค่ะใครมักแบบใดก็เก็บแบบนั้นนะคะ สไตล์การ
อาบน้ำอยู่
สไตล์การเก็บแต่ละคนก็บ่คือกันเนาะค่ะ เนาะตี
Clean up.
อย่าตีกะสไตล์การเก็บของตีประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ
Finish one.
Ja, really nice.
Can change
โอ้อย่าหดข่อยกับพ่อ
Här öppna.
อย่าไม่เวลาจ้าพี่น้อง คลิปวิดีโอนี้ตีกามาอธิบายให้ฟังเนาะจ้ะเนาะว่าเป็นหยังเหตุผลหยังตีคือต้องเก็บผักกูดแบบนี้ แล้วก็เป็นหยังตีก็ต้องเก็บเอาเฉพาะก้านที่มันน้อยๆเป็นหยังคือบ่เอาก้านยาวไปนำนะคะ มันก็กินได้คือกัน อันนี้ก็คือเป็นเหตุผลความชอบส่วนตัวนะคะเนาะนะคะตีก็ชอบประมาณนี้ตีก็เก็บเอาแค่นี้เนาะจ้ะเนาะแล้วก็เก็บเอาแค่ที่เฮามากินปีปีหนึ่งนะคะก็หลังจากนั้นก็เซาเก็บนะคะพอแล้วเนาะ
พอแล้วเอ๊ะ
โอเคค่ะ คลิปวิดีโอนี้ตีก็จะลาพี่น้องไปก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจคือเก่าค่ะ ไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ